สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ทุกคนทุกท่าน แล้วก็ ผู้ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนล มาโดยตลอด สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องสมาคมชาแนล ก็มีเหรียญที่จะมาแนะนำ ให้ สะสมกัน ในอนาคตข้างหน้า ก็อาจจะมีราคาแพง ช่วงนี้2เหรียญนี้2ปีพศนี้ ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ ไป พอสมควรแล้ว นะครับ เริ่มจะหายากทุกวัน นะครับเริ่มจะหายากทุกวัน เป็นเหรียญที่หายาก นะครับเหรียญแบบไหนหายาก ก็เหรียญผลิตน้อยนะครับ เหรียญผลิตน้อย ผลิตอยู่ที่หลักล้าน นิดๆนะครับ ก็เลยหายากนักสะสมก็ นิยมเล่นหาแล้วก็มีราคาซื้อขายกันแล้ว นะครับ เหรียญแรกนะครับ ก็เป็นปีพ.ศ. 2541 นะครับปีพ.ศ. 2541 ราคาปัจจุบันนะครับแต่ละร้าน ก็รับซื้อไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ละช่องก็รับซื้อไม่เหมือนกัน แต่ก็ หายากเป็นบางพื้นที่ นะครับ เหรียญนี้ก็ผลิต อยู่ที่ หลักแสน เหรียญ นิดๆจะถึงล้าน จำนวนการผลิต นะครับ ก็ อาจจะ1 ล้าน นั่นแหละนะครับแต่ข้อมูลไม่ ทางช่องสมาคมชาแนล ได้ข้อมูลไม่ชัดเจน นะครับ ก็หลายๆช่อง นะครับประกาศรับซื้อบางช่องก็เหรียญละ50 บาทบางช่องก็เหรียญละ80 บาทบางช่องก็เหรียญละ90 บาท บางช่องก็เหรียญละ100นะครับ แต่ถ้าสภาพใหม่ๆนะครับก็ราคาก็อาจจะแพงนะครับ ใครมีนะครับก็พบเจอก็เก็บสะสมไว้นะครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้า ก็จะไม่หาไม่พบแล้วหาไม่เจอแล้ว นะครับ ก็ในอนาคตต่อไปก็อาจจะ ไม่พบเจอเลย ดังนั้นช่องสมาคมชาแนลก็นำมา ให้ข้อมูล นะครับเหรียญที่หายาก นะครับเหรียญที่มีอนาคต ตอนนี้ก็ช่องไหนร้านไหนก็รับซื้อ นะครับ ราคาก็ตามสภาพเหรียญ ขึ้นอยู่กับคนซื้อและคนขาย นะครับช่องสมาคมชาแนลก็ไม่ได้ประกาศรับซื้อ เนื่องจากว่า มันกำไรไม่เยอะ นะครับ ซื้อมา100ก็ขายไม่ออก นะครับ แต่ถ้าจะซื้อราคา50 บาท ต่อเหรียญไม่มีคนขายแล้วล่ะ50 บาท นะครับไม่มีคนขายผมกล้าการันตีได้นะครับเหรียญละ50 บาทไม่มีคนขาย เหรียญละ100ก็ อาจจะ คุยกันได้ นะครับ ช่องสมาคมก็เลยไม่ซื้อ นะครับ ช่องสมาคมชาแนลมีก็ แบ่งปัน อย่างเดียว นะครับ นี่คือเหรียญที่มีอนาคต10 บาท2สีของรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2541 เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็น10 บาทเหมือนกัน นะครับ เหรียญนี้ก็ มีราคาเกินหน้าเหรียญ นะครับหลายๆช่องก็มีความนิยมนะครับปีพ.ศ. 2542 นะครับ บางช่องก็รับซื้อเหรียญละ30 บาทบางช่องก็รับซื้อเหรียญละ25 บาท บางช่องก็รับซื้อเหรียญละ50 บาท นะครับ ก็เลย มาทำคลิปให้ข้อมูลเพื่อนๆ หากเพื่อนๆพบเจอก็อยากให้เพื่อนๆเก็บ นะครับ เก็บไว้ อนาคตข้างหน้าเหรียญนี้ก็ ปีพ.ศ.นี้ก็อาจจะ อยู่ที่100 บาทต่อเหรียญเหมือนกัน เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อย นะครับ เป็นลำดับที่3ของเหรียญ10 บาท2สีของรัชกาลที่9นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ1 ล้านกว่าๆนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2542 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำมาเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับ ทราบ ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ ชนิดหายากเหรียญผลิตน้อย เหรียญควรสะสม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ